สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็มาพ้อเห็ดซะเดะ เห็นบ่คะ อืม หม้องนี้เดิ่นเก่าเดะน่ะ ข้อยมาสำรวจเบิ่ง เห็นบ่ เดิ่นเก่า คิมมี่เก็บไปสามมื้อแล้ว มันก็ยังออกคือเก่าเดิ่นเก่าเด้อค่ะ เดิ่นเก่าที่คนเกาหลีมาเก็บในนี่นี่ตรงนี้ ตรงบ้านข้อยเห็นลูกข้อยบ่ส่องหน้าต่างเบิ่งข้อย อันนี้มาเบิ่งคิมมี่มันก็บ่เห็นเนาะ โอ๊ย ข้อยละย้านบานถิ้ม พวกเจ้าสังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าเก็บแล้วเนี่ย ถ้าเก็บเสร็จเนี่ย มาหม้องเก่าก็ได้อีกเด้อค่ะ อันนี้ข้อยบอกไว้เนาะ เพราะว่าหยังรู้บ่ เพราะว่าลูกน้อยน้อยเขาก็มีเห็นบ่ ลูกแอ้เขาตุปุติปิจั่งซี้ หม้องเดียวกันนี่ก็เก็บได้ เก็บได้หลายอยู่จ้ะ นี่ นี่ มันเหลียวบ่เห็นแหม มาซุมื้อ <laughs> ข้อยก็สิเก็บดัก ข้อยก็สิเก็บไปก่อนนะ มันสิบาน ใบน้อยน้อยนี่หอมหอมพ่อแม่พี่น้อง หอมเดะเนี่ย ถ้าเอาไปใส่แกงเห็ดเนี่ย หอมฮ่วยฮ่วย เดี๋ยวข้อยสิเก็บไว้ แช่ไว้เก็บเห็ดแล้วสิมาแกงซั้นติ ก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันเริ่มพันธุ์ใหญ่นี่มันเริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวข้อยเก็บพันธุ์น้อยก่อน เก็บพันธุ์น้อย ไปเอาไปเฮ็ดไว้ แช่แข็งไว้ ไว้กินทั้งปี เดี๋ยวหิมะมันมาหมด เดี๋ยวมันสิบ่มีกินเนาะ โอ๊ย เดี๋ยวอันใหญ่ก็ปล่อยมันดอกหล่นไปจ้ะ ไว้เก็บกินปีหน้า ดอกหล่นก็เกิดใหม่ อันนี้แช่น้ำไว้ บ่ให้มันสกปรกเนาะค่ะ อันนี้เป็นดอกบาน ข้อยแยกต้ม เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำพริก ซุปเห็ดนะจ๊ะ ต้มเดือดๆแล้วก็เทน้ำทิ้งนอกน้ำเย็นนะคะ มันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะ อืม กันท้องเสียกันท้องหยังฆ่าเชื้อโรคก็ว่ากันไปเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม จั่งใดก็กดไลค์ให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ข้อยเนี่ย ข้อยก็อยู่ผู้เดียวเหงาๆคุยกับเห็ดไปกับพวกเจ้านี่ล่ะ จ้า ฝากไว้จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ เสียงดังจักหน่อยก็ขอโทษเด้อค่ะ เพราะว่าคุณสามี นางเมียเห็นเห็ดปั๊บหยุดเลย เอิ้นสามีมาตัดหญ้าต่อ ข้อยสิกลับบ้านแล้วที่นี่ เขาสั่งเห็ดมา ข้อยก็เก็บตามออเดอร์เนาะ ผู้ใดสั่งว่าติ บอกแม่ แม่สิกลับบ้านเด้อว่าซั้นว่า แม่เลาก็ว่า เอาหยังบ่แม่ บ่ สิกินเห็ดว่าซั้น เห็ดหยัง อยู่บ้านเราบ่อึดบ่อยาก เจ้าคือบ่กินว่าซั้นว่า เอาก็เบิ่งของ YouTube ทุกคนเนาะ เลาก็ว่าเลาก็อยาก เลาก็อยากกินเห็ด เอาเห็ดแพงๆบ่แม่ เห็ดฮันนี่ ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ เว้าให้ซุมเจ้าฟังเนาะ เลาก็บอกว่าบ่เอา สิกินเห็ดอันนี้ล่ะ ว่าซั้นว่า อุ๊ย คือหลายอยู่ตั่วเนี่ย เออ ข้อยก็เลยมาจอบหา อั่น เห็ดงามงามให้แม่ข้อยเนาะ จั่งซี้กำลังพอดี มันบ่แม่นเบาเบาเดะค่ะคุณแม่ขา มันหนักเดะเห็ดขอนสนเนี่ย แต่เลาว่าเลาก็สิกินซั้นเดะ อ่า กินก็กินแม่ ลูกก็สิจัดให้ อ่ะ มาสังเกตเห็ดกันเด้อค่ะบัดทีนี้ เจ้าเห็นบ่ ตอหนึ่งเนี่ย เห็นบ่ สี สีมันอาจ มันอาจจะเกิดกับแสง เจ้าเบิ่งเด้อ ตัวเนี่ยสิเป็นสีขาวขาว มันก็เห็ดขอนสนคือกันเด้อค่ะ เบิ่ง ข้อยสิพามาเบิ่งอันนี้ จุ่มนี้บัดนี้บัดทีนี้ อันนี้ก็เป็นสีขาว ก็เป็นเห็ดขอนสนคือกันเด้อค่ะ บ่ต้องงงเด้อ เพราะว่าข้อยเก็บมาหลายปีแล้ว ข้อยสิรู้ สีออกดำดำ บ่แม่น มันก็บ่แม่นดำ ออกเทาเทาน่ะค่ะ เดี๋ยวข้อยสิหันกล้องนิดหนึ่งเด้อจ้ะ ว่าตัวนี้ เห็นบ่ อันนี้ก็จิออกแบบ เทาเทาขาวขาวจั่งซี้นะ มันก็แล้วแต่แบบแสงแดดบ่ บ่ถึงเนาะ ออกใหม่ใหม่ก็ออกเขียวเขียวหน่อยหน่อยจั่งซี้ พอมันบานเพ้อเว้อก็สิเป็นสีเหลืองอ๋อยเดะบัดทีนี้ นี่ ตอนี้ก็หลายอยู่ ทางพี้ก็มีเด้อจ้ะ ทางพี้มีอยู่ ตอนนี้ แต่ว่าก็สิเลือกเก็บให้คุณแม่งามแบบ แบบงามงามเนาะ มึงค่อยดึงออกมา บางทีมันอยู่ฝั่งดินเด้อตอนนี้ ปีนี้แห้งแล้ง ข้อยว่าสิเก็บเห็ดผึ้ง บัดมีแต่เห็ดน้อยน้อย โอ๊ย ข้อยคือย่านตัวนี้แท้ เอาไปก่อน มันแห้งแล้งมันก็ออกแต่ดอกน้อยๆเนาะอืม หันมาบัดทีนี้ เขาสิรำคาญเว้าดูก็ได้ขอโทษทีเด้อค่ะ เว้าให้ฟังซื่อๆ ข้อยสิโงยแล้วเด้อ โงยแล้วค่ะ งามบ่ เพี้ยค่ะ พี่เด้อพี่เด้อข้อยหมุนให้เบิ่ง ข้อยหมุนให้เบิ่ง จั่งซี้น่ะกำลังงามกำลังแซ่บผัดก็แซ่บเด้อค่ะซุปก็แซ่บผัดน้ำมันหอยเฮ็ดอิหยังก็แซ่บหมด นึ่งใส่ปลาตำแจ่วอีสานแซ่บหลายข้อยสิบอกให้ นี่อันนี้ คือจั่งซี้ถ้าเจ้าพวกเจ้าเห็นนะ นี่เด้อ ข้อมูลข้อยก็เขียนไว้ให้แล้วเด้อค่ะแปลเป็นภาษาไทยนะให้ให้แล้วเด้อจากภาษาอังกฤษ ที่เป็นช่อจั่งซี้อยู่ญี่ปุ่นกับเกาหลีมีขายเนาะเนี่ย เขามักกันซะเดะ แต่ว่าอันนี้ ขอเก็บให้คุณแม่ก่อนเด้อค่ะ อึ๊บ ถ้าลายตาจั่งใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อ ข้อยก็มือเดียวเนาะผัวข้อยก็ตัดหญ้ามื้อเนี่ย เพราะว่าสวนเลาเก็บเห็ดแล้วข้อยสิดึงอันนี้มาก่อนนะ อันเนี้ย มันสิเป็นจั่งใดเห็นอ้วนๆดีอึ๊บป๊าด ถ้าเบิ่งแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาก็คล้ายๆเห็ดโคนอยู่เดะ เนี่ย ก็คล้ายๆหลายอย่างเนาะ แน่นอึกดึงออกมาเนี่ยโอ้ย ยาวเติบอยู่จ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ข้อยก็บ่มีหมู่บ่มีพวกดอก คุยก็คุยนำพวกเจ้านี่ล่ะ ทางอินเทอร์เน็ตนี่ล่ะ โอ้ยหมู่ก็บ่ค่อยมีดอกข้อยอยู่ในป่า ผู้อื่นเขาอยู่ในเมือง เขามักเดินห้าง เขาบ่มักเดินป่า ส่วนข้อยเบื่อแล้ว อยู่โดนแล้ว มักธรรมชาติซั้นเดะ อยู่จั่งซี้ก็มีความสุขอุ้ยกอหนึ่งงามบ่แม่กอนี้น่ะของเจ้านั่นนะ ที่ตัดแล้วเด้อแม่เพราะว่าถือบ่ได้แล้วกล้อง อันนี้แช่น้ำไว้ บ่ให้มันสกปรกเนาะค่ะ อันนี้เป็นดอกบาน ข้อยแยกต้ม เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำพริก ซุปเห็ดนะจ๊ะ ต้มเดือดๆแล้วก็เทน้ำทิ้งนอกน้ำเย็นนะคะมันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะ เออ กันท้องเสียกันท้องหยังฆ่าเชื้อโรคก็ว่ากันไปเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามจั่งใดก็ กดไลค์ให้แหน่เด้อเป็นกำลังใจให้ข้อยเนี่ยข้อยก็อยู่ผู้เดียวเหงาๆคุยกับเห็ดไปกับพวกเจ้านี่ล่ะ จ้า ฝากไว้จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ